สวัสดีครับ Box สิบหก Music วันนี้พาเข้าดูเบสอีกหนึ่งตัวนะครับ เบสตัวนี้จะทำการส่งมอบให้น้องๆที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ทางช็อปทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข Modify ให้เสร็จเรียบร้อยเกือบทุกจุดแล้วนะครับ เบสตัวนี้เป็นเบสของพี่หมอปิงนะครับทำการให้ผมมาเพื่อจะให้เอาไปมอบให้น้อง เราก็มาทำการเปลี่ยนสาย set up เปลี่ยนอะไหล่ทำให้มันสมบูรณ์นะครับ เพราะมันยังมีบางส่วนที่มันไม่สมบูรณ์อยู่ แล้วก็ทำการดัดแปลงแก้ไขทำการทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดที่พร้อมที่จะออกงานคอนเสิร์ตนะครับ พร้อมที่จะเล่นสดแสดงสดได้เลย เบสครับ เบสสี่สายตัวนี้ทำการฝัง side dot ด้านข้างนะครับ เพื่อให้น้องๆที่เป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยจับและสัมผัสได้และรับรู้ทันทีนะครับว่าตอนนี้น้องเล่นอยู่ที่ตำแหน่งที่บาร์คอร์ดที่เท่าไหร่แล้วนะครับ side dot ตัวนี้เป็น side dot ที่ถูกฝังด้านข้างคอกีตาร์จะนูนขึ้นมาประมาณครึ่งมิลลิเมตรนะครับ ครึ่งมิลลิเมตรก็จะจับสัมผัสได้นะครับลูบคลำจะรู้นะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน ซึ่ง side dot ตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมือนกับกีตาร์และเบสสากลทั่วโลกนะครับ แต่ทีนี้เราทำให้มันนูนขึ้นจากผิวเพื่อให้ทำการรับรู้และสัมผัสได้ดีนะครับ side dot นะครับอย่างที่หนึ่งแล้วก็ปุ่ม control นะครับ control volume คือตัวนี้นะครับ volume ความดังรวมกับตัวนี้เป็นปุ่ม pan ทางช็อปทำให้น้องรู้และก็สัมผัสได้นะครับว่าตอนนี้ปุ่มโทนคือตรงนี้นะครับ เขาก็จะจับสัมผัสได้นี่คือปุ่มโทนอ่าขอโทษนะครับ ปุ่ม volume ตรงนี้คือปุ่ม volume นะครับ จะทำแค่สอง mark เท่านั้น ปุ่ม volume แล้วเขาจะบิดสุดอยู่แล้วนะครับ พอเขาจับไปที่ตำแหน่งนี้สองปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม pan นะครับ ทางช็อปก็ทำการ milling ตัว knob ข้างบนนี้เหมือนกันนะครับไอตัวนี้จุดน้ำเงินนี่ครับ จุดน้ำเงินที่ทำการยิง mark เหมือนกันนะครับ เขาก็ต้อง pan มาตรงกลาง ให้มันเข้ากับให้มันเข้ากับ center ของสองตัวนี้นะครับสองปุ่มนี้สองปุ่มนี้ก็นูนขึ้นมานะครับ ตัว mark ตัวนี้ ให้รู้ว่าตัวนี้คือ pan ถ้าจะ pan มาทางปิกอัพตัวหน้าทำแบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้ ถ้าจะ pan มาทางปิกอัพตัวหลังทำแบบนี้นะครับ ถ้าจะ pan เข้ากลางปุ๊บตรงนี้แล้วก็จับลงมานี่ที่ตรงนี้นะครับสองปุ่มนี้คือโทนปกติ ก็เป็นการใช้งานเบสที่ค่อนข้างตรงกับผู้ใช้นะครับ ตัวนี้ทางช็อปเปลี่ยนสายให้ใหม่ทำการ set up ให้ใหม่แล้ว action เล่นง่ายแล้วนะครับ ไม่ได้ยากเลย action คือความสูงสายนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ นี่ตั้งสายแล้วเรียบร้อย พรุ่งนี้จะทำการส่งมอบให้น้อง พรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่ ทางผมและเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปเลี้ยงอาหารกลางวันน้อง แล้วก็ทำการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำกิจกรรมเยอะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของมาตรการโควิด เราก็ต้องรักษาระยะห่างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะทำการมอบเบสตัวนี้ให้ อ่าคร่าวๆมีเพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้เบส ค่อนข้างโอเคแล้ว แล้วก็มันจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ทางช็อปคงต้องเอาสติ๊กเกอร์ปิดไว้ ให้มันดูสวยงามมากกว่านี้นะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบสที่ อีกตัวหนึ่งที่ทางช็อปจะทำการมอบให้ทางน้องๆที่วิไลนะครับ กีตาร์ของน้องกับเบสของน้องทุกตัวกับที่ทุกตัวของวิไลเนี่ยทางช็อปทำตัว side dot ฝังตัวนี้ให้เกือบไปหมดแล้วนะครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยว่า มันใช้ได้แล้วก็มันใช้ได้จริง แล้วก็น้องๆเขาโอเคกับมัน อาจารย์เขาโอเคกับกับตัวนี้นะครับ กับ side dot ตัวนี้ เราก็พยายามจะทำให้มันเป็นมาตรฐาน ให้มันเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานสากลของน้องๆเข้าไปเลยครับ อย่างวิทยาลัยไหนหรือโรงเรียนไหนที่เขาต้องการให้ทำแบบนี้เราก็จะเข้าไปทำให้นะครับ ก็สำหรับเบสตัวนี้สั้นๆ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณพี่หมอปิงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ